สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินนะครับวันนี้เป็นรายการหักศอกนอกทำเนียบนะครับวันนี้ก็จะมี อีกท่านหนึ่งมาดำเนินรายการร่วมกันนะครับเป็นสุภาพสตรีคุณขจีผลสะอาดนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
เชิญเลยครับ ครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องขอขอบพระคุณท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ ที่ได้เปิดประเด็นทางการเมืองให้กับรายการในเช้าวันนี้นะคะค่ะอาจารย์
ครับ
ในช่วงแรกของรายการวันนี้นะคะ และช่วงต่อไปคุณผู้ชมสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ และสอบถามประเด็นทางการเมืองเข้ามาได้ในรายการนะคะ
ครับ
ที่เบอร์โทรศัพท์ 029602133 ถึง 34 ค่ะ และในช่วง
อันนี้ทั้งฝากประเด็นด้วยแล้วก็เป็นคิว
และก็สอบถาม
ที่จะแสดงความคิดเห็นครับ
ค่ะ แสดงความคิดเห็นด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
ในช่วงท้ายครับ
ในช่วงนี้นะคะเราในสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ค่ะอาจารย์
ครับครับ
ไม่ทราบว่าจะเป็นไปในทิศทางใดค่ะ ในวันนี้ค่ะก็เลย มีท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ
ครับ
เราจะมาลองฟังทัศนคติของท่าน ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับครับครับ
อาจารย์
วันนี้ก็อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อให้บรรยากาศคลายขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> หลายครั้งก็พยายามเอาเนื้อหาต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับชมรับฟังกันในทุกสัปดาห์นะครับ
ตอนนี้สถานการณ์ ค่ะ
สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้ก็จะมีหลายเรื่องที่ค่อนข้างดุเดือดครับ
ค่ะใน ค่ะ ก็คือตอนนี้ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ อ่านคำวินิจฉัยเมื่อวันที่
ครับ
20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็ทราบว่าเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ก็ได้ไปขึ้นเวทีราชดำเนิน
ครับ
เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานเวลา 18 นาฬิกา
ครับ
อันนี้ก็เลยอยากจะสอบถามทัศนคติของอาจารย์ค่ะ
ครับ
ในของท่านอาจารย์ชัยวัฒน์อะค่ะว่า สถานการณ์ในช่วงนี้ไม่ทราบว่ามันจะเป็นไปในทางทิศทางไหนคะใน
ครับ
ช่วงนี้ค่ะ
ครับ
จริงๆก็เป็นคำถามเดียวกับที่หลังจากผมขึ้นเวทีเมื่อวานที่ราชดำเนินแล้วก็ ลงมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่เมื่อวานนี้ไปกันมากแล้ว คนแน่นตั้งแต่ สนามหลวงมาที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถึงเป็นจุดตั้งเวทีแล้วก็จากตรงนั้นก็มาทาง ผ่านภพลีลา
ผ่านฟ้าครับ
ผ่านฟ้าก็
ผ่านฟ้าลีลาศครับ
แน่นไปหมดเลย
ครับ
แน่นเสร็จแล้วก็มาถึงบริเวณผ่านฟ้าทางเวทีผ่านฟ้าก็ย้ายไปที่มัคควานคนก็แน่นไปหมด
ครับ
จากเวทีมัคควานซึ่งเป็นของนักศึกษาประชาชนก็ย้ายไปที่นางเลิ้ง ฉะนั้นเวลานี้เนี่ย ตลอดทั้งคืนเมื่อคืนคงหนุนนวลเข้ามาเพราะว่า คนมันเข้ามาเป็นระยะระยะต่อเนื่องตลอดเวลาเราคิดว่าวันนี้ซึ่งเป็นวันนัดหมายกันเนี่ย ของถนนราชดำเนินเนี่ยซึ่งมีอยู่3เวทีเนี่ยนะฮะ ก็คิดว่าวันนี้จะเป็นการสร้างมติของมวลมหาประชาชน นะครับส่วนวันพรุ่งนี้เขาจะมีกิจกรรมอะไรก็ขึ้นอยู่กับ ฉันทานุมัติของมวลมหาประชาชนในวันนี้ที่ถนนราชดำเนิน ผมอยากจะสรุปว่าวันนี้ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชมช่อง 13 อยู่ก็ น่าจะชมก่อนที่จะตัดสินใจออกจากบ้านหรือไม่ แต่เท่าที่ดูเมื่อเช้าผมออกจากหมู่บ้านที่ผมไปพักเมื่อคืนเนี่ยเพราะเช้าต้องออกมารายการแต่เช้าเนี่ย ก็วังเวงนะคนออกจากหมู่บ้านไปหมดหน้าไปที่ราชดำเนิน
ครับ
แล้วก็ทราบว่าวันนี้พี่น้องต่างจังหวัดก็เข้ามาตลอดทั้งคืนแต่เมื่อคืน แล้วก็เมื่อวานตอน บ่ายก็เข้าฉะนั้นวันนี้ผมว่าหลังรายการเสร็จก็น่าจะทยอยเข้ามาที่ราชดำเนิน นะครับวิธีจะมาง่ายๆก็จะมารถไฟฟ้าได้ลงที่พญาไทต่อรถมอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็ว่ากันไป ตามสภาพของแต่ละคนตามความเหมาะสม
ค่ะ
แต่ผมอยากจะย้อนเหตุการณ์ไปว่าเมื่อประมาณปีที่แล้ววันนี้วันเดียวกันวันที่ 24 พฤศจิกายนเนี่ยแต่เป็นวันเสาร์ เป็นการนัดหมายของกลุ่มพิทักษ์สยามกับกองทัพธรรม
องค์การพิทักษ์สยามครับ
ใช่ที่จะขอเปิดเวทีที่ลานพระรูป โดยตั้งเป้าว่าอยากจะได้คนมาร่วมการชุมนุมในครั้งนั้น1 ล้านคน ก็คือ 24 พฤศจิกายนปีที่แล้ว เหตุการณ์ในครั้งนั้นจบด้วยการแก๊สน้ำตาเกิดด้วยความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งระดมคนมาช่วงที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาอยู่ลานพระรูปประมาณ 3-4 หมื่นคนเจ้าหน้าที่มันเข้าไปร่วมแสน
ครับ
7-8 แสนคน แล้วก็การเดินทางก็เจอเรือใบเจออะไรต่ออะไรหมดใช้อำนาจรัฐทั้งระดับผู้ว่า ขนส่งจังหวัดผู้การกดดันปิดกั้นไม่ให้พี่น้องประชาชนเดินทางโดยสิทธิเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญเข้ามา ฉะนั้นวันนั้นจบด้วยการสลายแล้วก็เป็นการฉลองชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของรัฐบาล
ครับ
และตำรวจ ผลจากเหตุการณ์นั้นก็อยู่กันมาได้อีก1 ปี วันนี้วันที่ 24 วันเดียวกันแต่เป็นวันอาทิตย์ ก็เกิดการชุมนุมนัดหมายเพื่อสร้างมติมวลมหาประชาชน
ครับ
ตั้งเป้า1 ล้านคนเหมือนเดิมอีก แต่วันนี้ความไหลลื่นของกระแสพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม เกิดขึ้นเทียบยังไม่ได้เมื่อปีที่แล้ว นะฮะ ฉะนั้นจากกอง องค์การพิทักษ์สยามก็เปลี่ยนสภาพเป็นกองทัพ ประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณกองทัพธรรมยืนอยู่
ค่ะ
แล้วก็เกิดเครือข่ายต่างๆนานาเมื่อวานนี้ถึงนัดหมายกัน แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน บนเวทีที่ราชดำเนิน
ค่ะ
ครับ
เวลาประมาณ 6 โมงเย็นผมก็เลยไปร่วมนะครับ
ค่ะ 18 นาฬิกาค่ะ
ผมไปก็ฐานะแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมทั้งเขาก็ประกาศผมว่าเป็นตัวแทนของช่อง 23 ก็ว่ากันไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมอยากจะสรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้อย่างเป็นทางการบนเวทีราชดำเนินเนี่ย มันเป็นกระแสความต้องการพี่น้องประชาชนมาร่วมปีแล้ว ที่อยากให้คนที่มีส่วนสำคัญในการที่จะเคลื่อนไหวพี่น้องประชาชนนี่ได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ครับ
เมื่อวานนี้ก็บรรลุเป้าหมาย หลังจากผมเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยที่สนามหลวงทำไม่ได้ถึงระดับนี้ ทำได้แค่ เครือข่ายภาคประชาชนไทยกับองค์การพิทักษ์สยามจับมือกัน
ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้มันขยายไปถึงสหภาพแรงงานนักธุรกิจสีลมอะไรๆเต็มไปหมดเลยนักวิชาการอะไรต่ออะไร ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้ สะดวกใจได้สบายใจได้มั่นใจว่าวันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องผ่านมาโดยเฉพาะที่ช่อง 13เนี่ยก็เกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระดับผู้ที่พี่น้องเรียกว่าเป็นแกนนำอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่จะเรียกขานกัน
ค่ะอาจารย์คะ
นั่นก็เหตุการณ์เกิดวัน เมื่อวานนี้ 6 โมงเย็นไปร้องเพลงชาติด้วยกันที่เวทีราชดำเนิน
ค่ะ ราชดำเนิน
ตอนนี้ ก่อนอื่นผมจะไปวันนี้เนี่ยผมก็มาดูตามข่าวคราวเช้าวันนี้ระหว่างที่ รอออกรายการอยู่นี่ก็สรุปว่าวันนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าผู้ที่อยู่ในลักษณะ ผู้นำของภาคเอกชนยังลังเลใจและยังติดในมิติที่ไม่เป็นไปตามประชาชนทุกสาขาวิชาชีพทุกหมู่เหล่าตัดสินใจแล้ว ที่จะปฏิรูปประเทศเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง เพราะมองแล้วว่าระบบการเมืองที่เป็นอยู่ระบบพรรคการเมืองระบบอะไรต่ออะไรมันไปไม่ได้แล้วมันถึงทางตันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการใช้รัฐธรรมนูญซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็ชี้ว่าเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบเนี่ย คนที่อยู่ใน ตัวคล้ายๆเป็นผู้นำในภาคเอกชนยังเรียกร้องให้มีการยุบสภาปรับคณะรัฐมนตรีเผื่อบ้านเมืองอาจจะดีขึ้นอีกใน1 ปีข้างหน้าอะไรต่ออะไรนี่เป็นความคิดที่เพ้อเจ้อพ
คูรับ
ดตรงไปตรงมานะ
ครับ
ฉะนั้นล่ะถ้าเรามาดูสถานการณ์ทางเศรษฐกิจก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องซึ่งอยู่ในภาคเอกชนท่านได้ ตัดสินใจเด็ดขาดซะแทนที่จะลังเลกลับมากลับไปหลังจากหอการค้าไทยเรียกร้องให้หยุดหลังจากรัฐบาลถอยนิรโทษแล้วหอการค้าโคราชหอการค้าอีสานก็ไม่ยอมพอมองไปแล้วเขาใช้คำว่าอย่างนี้เลย ถ้าหยุดการชุมนุมที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วจะหยุดโกงจากนักการเมืองได้หรือไม่หอการค้าก็ไม่มีคำตอบ
ครับ
ประธานหอการค้าไทย ฉะนั้นมันบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย ภาคที่ลังเลที่สุดในการตัดสินใจทางการเมืองตามมาตรา 81คือภาคเอกชน
ครับ
ซึ่งประกอบด้วยนักธุรกิจ
นั่นหมายความว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าอาจารย์ชัยวัฒน์มองว่า
ภาคอุตสาหกรรมด้วย
การยุบสภากับการลาออกเนี่ยไม่ใช่ทางออกของประเทศไทยเวลานี้
ไม่ใช่แล้วนะฮะแล้ววันนี้จริงๆจะยุบสภาก็ไม่ได้เพราะว่าฝ่ายค้านเปิดอภิปรายบรรจุวาระแล้ว
ครับ
นายกก็ใช้อำนาจยุบสภาไม่ได้แล้วจริงๆการยุบสภาก็เป็นพระราชอำนาจนะแล้วผมไม่เข้าใจว่าภาคเอกชนจะเข้าใจหรือเปล่าว่ายุบสภาเป็นอำนาจของพระราชอำนาจ
ครับ
ก็อยากจะเริ่มเรื่องเศรษฐกิจก่อนให้กับนักธุรกิจซึ่งผมคิดว่าดูรายการวันนี้เยอะแยะเนี่ยน่าจะตัดสินใจได้นะครับ
ครับ
โดยเลขาธิการ สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเหตุ หลักของเศรษฐกิจปีนี้ซึ่งขยายตัวได้แค่ 3% เนี่ย มีปัญหาจากการส่งออกในช่วง 6 เดือนแรกของปี ฉะนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนการเมืองไปตามที่ ผู้นำในภาคเอกชนเสนอเนี่ยยุบสภาลาออกได้เลือกตั้งได้พรรคเก่ามาเป็นอะไรๆเศรษฐกิจ มันก็ไม่ได้มีการส่งออกจะดีขึ้นหรอกฝีมือมันก็เป็นอย่างนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับแล้วไม่ได้เกิดจากการชุมนุมช่วงนี้ได้มัน9
ครับ
เดือนสะสมมาแล้ว
ครับ
มีการขยายตัวเพียง
ค่ะ
0.2% เท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำมาก ทำให้คาดการณ์ว่าการส่งออกปีนี้จะไม่เพิ่มจากปีแล้วคือ 0% ทั้งที่ก่อนหน้านี้ประเมินว่าจะมีอัตราการส่งออกเติบโต
ครับ ครับ
5% ตรงนี้เนี่ยสภาพัฒน์เขาแถลงมาแล้วจากสภาพัฒน์แถลงมาเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามาต่อด้วยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่งสังกัดกระทรวงคนละหน่วยราชการนะฮะ ออกมาตอกย้ำข่าวบอกว่า ในเดือนธันวาคม กระทรวงการคลังนี้จะปรับลดการขยายตัวเศรษฐกิจปีนี้เหลือ 3% ตรงกับสภาพัฒน์
ครับ
จากเดิมที่คาดว่าจะเป็น 3.7 พอเห็นว่าตัวเลขการส่งออกขยายตัวที่ 0% แล้วแสดงว่าเศรษฐกิจชะลอตัว
ครับ
เมื่อเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วจะไปประคองรัฐบาลอย่างนี้อยู่ต่อไปจะอ้างว่ายุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่เพื่อไปจนตัดสินใจคุณก็พูดไปเรื่อย
ครับ
ตัดสินใจมาก็โกงมาซื้อเสียงมาหรือหอการค้าสภาอุตสาหกรรมไม่รู้ว่ามันซื้อเสียงมาเนี่ย บ้านเมืองก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจก็จะมาอย่างเดิมคุณก็คิดว่าถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะอยู่ได้อีกปีหนึ่งแล้วพอสิ้นปีคุณจะอยู่ไง
ครับ
ก็ไม่มีคำตอบ
ครับ
ฉะนั้นเขาก็เลยเห็นว่าขณะนี้ตัวเลขทางเศรษฐกิจชี้ว่าเศรษฐกิจไทยชะลอตัวผลติดตามมาก็คือเงินทุนไหลออกจากประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เบื้องหลังเงินทุนไหลเขาว่าไอ้ตระกูลที่สร้างปัญหานี่แหละมันเป็นคนเอาเงินออกนอกประเทศ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้เที่ยวบินที่บินออกไปวันนี้เนี่ยเต็มไปหมดแล้วกัปตันการบินไทยก็บอกว่าน้ำหนักกัปตันน้ำหนักไอ้ข้าวของที่ขนออกไปนี่เต็มไปหมดเลยอาศัยการบินไทยอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เงินไหลไม่ใช่ฝรั่งเอาไหลออกอย่างเดียวเขาบอกไอ้ตระกูลบ้าเนี่ยแหละไหลออกไปแล้วไม่ใช่เอาเงินบาทไหลนะเอาเงินดอลลาร์ไหลออกไป
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยสรุปว่าในช่วงที่ผ่านมามีเงินไหลออกจากประเทศไทยในช่วงสั้นๆที่เกิดขึ้นช่วงนี้เนี่ย 8,500 ล้านถึง 8,700 ล้านเหรียญสหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ 263,000 กับ 269,000 ล้านบาท
ครับ
แล้วก็อย่างนี้กังวลว่าสหรัฐจะปรับตัวลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะยิ่งเงินดึงเงินไหลออกอีก
ครับ QE ของอเมริกาครับ
แล้วก็ไปลุ้นต่อว่าโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านก็สะดุดอยู่ไม่สะดุดยังไงประชาชนเขาไม่เชื่อใจ
ครับ
ว่าไอ้2ล้านล้านนี่ภายใต้รัฐบาลนี้จะโกงขนาดไหนภาคเอกชนจะลุ้นว่าขอให้รัฐบาลกู้มาจะโกงไงก็ไม่รู้ขอให้เงินหมุนในประเทศเพื่อตัวข้าจะต่ออายุ1 ปีคิดแค่นี้
ซึ่งอันนี้ทางสื่อต่างชาติก็บอกได้ว่าแม้แต่ 3.5 แสนล้านล้านบาทเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ศาลปกครองได้สั่งแล้วว่ามีการดำเนินการโดยไม่ชอบ เพราะฉะนั้นทั้ง2 ล้านล้านที่กำลังเสนอแล้วก็ 3.5 ล้านเดิมก็มีปัญหาอีกครับ
ถูก ฉะนั้นตอนนี้สมาชิกในหอการค้าสมาชิกในสภาอุตสาหกรรมท่านต้องดูผู้นำท่าน ว่าถ้าผู้นำของท่านคิดอย่างนี้ในทางการเมืองเนี่ยนะ จะทำให้ท่านฐานะสมาชิกอยู่ได้ไหมในธุรกิจของท่าน
ครับ ตัวเงินกู้นี่มันเป็นปัจจัยเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับที่ท่านอาจารย์จาวัฒน์เคยชี้ปัจจัยว่าปัจจัยจากการใช้จ่ายภาครัฐปัจจัยภาคเอกชนแล้วก็การสร้างเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาล
วันนี้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างนี้ก็คือ อีสานเลยเดือดร้อนหนักมากชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าไอ้300
ครับ
บาทที่รัฐบาลประกาศมาเนี่ยไม่เอาดีกว่า เพราะไอ้300 บาทที่ให้มาเนี่ยข้าวของมันขึ้นแรงกว่า
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าก่อน300 บาทยังอยู่ได้ดีกว่าเลยพอประกาศ300 บาทข้าวของขึ้นไปแล้วแล้วก็ให้มาเขา300 บาทเขารู้แล้วว่า มันเลวกว่าเดิม
ครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยไอ้เรื่องของจราจรติดขัดแท็กซี่วันนี้จอดเต็มไปหมดเลยแท็กซี่ก็ว่าคุณบ้าเลยออกรถคันแรกมาเต็มกรุงเทพไปหมดแล้ววันนี้แท็กซี่ก็ไปไม่ได้รถติดหมดเลยเมื่อวานมันนั่งแท็กซี่ถามว่าอยู่ได้เขาบอกอยู่ได้แต่ว่ามันติดมากวันหนึ่งทำได้ไม่กี่เที่ยวอะ
ครับ ครับ
รถติดไปหมดเลยไอ้รถคันแรกเนี่ยแล้วมาผานน้ำมันแล้วก็มาออกว่าน้ำมันนำเข้าอะไรคือรัฐบาลมันนี่ล้มเหลวสิ้นเชิงหมดแล้วจะไปยุบสภาลาออกแล้วเอาไอ้พวกนี้กลับมาอีกทีแล้วจะเป็นไปได้ยังไง
ครับ
เป็นไปไม่ได้เลยยุบสภาแล้วไอ้พรรคฝ่ายค้านจะชนะการเลือกตั้งเพราะมันโกงเบ็ดเสร็จจัดระบบเสร็จหมดเลยผมว่าภาคเอกชนก็รู้ดีอยู่แก่ใจ ทำไมชี้นำการเมืองอย่างนั้นทำให้สมาชิกก็ลังเลสงสัยวันนี้ก็ผมก็ต้องพูดฐานะเป็นภาคเอกชนให้เข้าใจนะครับ
ครับ
ก็มามุมอีกมุมหนึ่งว่า เศรษฐกิจไทยที่อ่อนแอเนี่ย วัดจากผลดำเนินการบริษัทจดทะเบียนงวดไตรมาส 3นี่ออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้ ต้องปรับลดประมาณการกำไรและลอกใหญ่ที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยที่สนับสนุนให้เกิดแรงเทขายหุ้นอีกฉะนั้นหุ้นวันนี้ก็มีปัญหาพอหุ้นมีปัญหาก็โทษเรื่องมีการชุมนุมประชาชนคือคุณไม่รู้จะโทษอะไรทำไมคุณไม่โทษรัฐบาลทำไมทำงี้จนพี่น้องประชาชนมาชุมนุมกันได้ยังไง
ครับ ใช่ครับ ครับอันนี้สื่อต่างชาติที่ออกมาบอกว่ารัฐบาลมีปัญหาสำคัญก็คือ มีความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงในการนำเสนอกฎหมายที่